อ่าส่วน กิจกรรมของแต่ละปีเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป อย่างรุ่นของน้องกวางเนี่ยได้ไปที่ปั๊มน้ำมัน แต่ว่าของผมเนี่ยจะเป็นในลักษณะของว่าไปค้างคืนที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
อืม อืม
อืม
ในลักษณะของ
ก็ที่บอกว่า
สามวันแล้วก็สองคืน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเหมือนอ่าเป็นอัจฉริยะข้ามคืนเลยทีเดียว
ค่ะสามคืนนั้น
ทำอะไร
เปลี่ยนชีวิตไหมฮะเอาทำอะไรยังไงบ้าง
ก็
วิทยาศาสตร์เหรอพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อืม
ครับที่คลองห้าปทุมธานีครับ
อ๋ออ๋อฮะฮะ
ทำอะไรบ้างคะ
อ่าอย่างแรกก็คือจะเป็นการฝึกการสื่อสาร ฝึกการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะความสามัคคี แล้วก็สิ่งที่ challenge ก็คือเราจะได้รับโจทย์มาแต่ละวันแล้วก็แต่ละคืนด้วย เพื่อจะได้นำไปแก้โจทย์ในวันถัดๆไป ยกตัวอย่างเช่นของผมจะมีการแข่งขันโต้วาที ซึ่งโจทย์เนี่ยจะได้มาตอนกลางคืน แล้วก็วันถัดไปก็จะเป็นโต้วาทีโดยมีนักเรียนเนี่ยเข้ามาเป็นคณะกรรมการด้วยหรือเราเชิญนักเรียนเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม อืมอืม
อืม
ถือว่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันเหมือนอัจฉริยะข้ามคืนเลยครับ
ค่ะแล้วแล้วมันเป็นอัจฉริยะยังไงมันเปลี่ยนยังไงวิธีคิด
น้องกวาง อืมเออ
ก็คืออ่าณณตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเราอยู่กันในโครงการทั้งหมด สามสิบ คน เราก็ต้องมีการสื่อสารกันอย่างดี มีความสามัคคีกันเพื่อจะให้โจทย์ปัญหาเนี่ยแก้ไปอย่างได้อย่างดีอะครับ
อืม อืม
ครับผม
ค่ะ
เออสนใจที่ไปสวนปาล์มอะไรไปทำอะไรสวนปาล์ม
อืม สวนปาล์มน้ำมัน
ปาล์มน้ำมันเหรอ
อ่า
ไปไปที่ไหนของน้องไปที่ไหนนอกจากปั๊มน้ำมันแล้วเนี่ย
เรื่อง มีเพื่อสังคมแล้วก็มีไป ดู ไปเยี่ยมชมธุรกิจของผลิตภัณฑ์น้ำมันนะคะ
อืม
เป็นน้ำมันเป็นโมบิลใช่ค่ะโมบิลวันเซ็นเตอร์ค่ะ
น้ำมันเครื่อง Mobil วันนะครับ
ค่ะ
คือคือโครงการอันหนึ่งเราก็อยากจะให้นิสิตนักศึกษาเนี่ย
แล้วก็
ครับ
ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราด้วยเพราะว่าผลิตภัณฑ์บริษัทเราเนี่ยใช้เทคโนโลยีระดับสูงในการผลิตน้ำมันเครื่อง
ค่ะใช่
Mobil วันขึ้นมา
ค่ะ
ก็ให้นิสิตนักศึกษาเราเนี่ยไปเรียนรู้เพื่อที่จะให้เขามีความรู้มากขึ้นในผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อืม ครับ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เราใช้เทคโนโลยี
อืม
ใช้ความรู้ความสามารถในการผลิตขึ้นมา
ครับ
เขาจะได้เรียนรู้ตรงนี้ไปด้วย
เพราะ เพราะปกติก็จะเป็นความลับเป็นใครก็เข้าไปดูไม่ได้อยู่แล้วใช่
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ไหมฮะแต่คุณก็มีโอกาสที่จะเข้าไป
ครับ
มีโอกาสไปดู
เรียนรู้เทคโนโลยีสูงๆอย่างนี้
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมครับอืม
ใช่ แล้วก็ไปนอกจากเป็น
อืม
ธุรกิจผลิตภัณฑ์แล้วค่ะยังไปเยี่ยมชมพันธมิตรทางธุรกิจของ
อืม
เอสโซด้วยค่ะ
มีอะไรบ้างฮะกิจกรรมที่
ได้แก่
นอกจากสองสามอย่างที่ว่าคุยกันแล้วเนี่ยเราได้จัดกิจกรรม แบบไหนแนวไหนให้
คือนอกจากการเรียนรู้ทางทฤษฎีต่างๆ
เด็กๆมั้ง
การปฏิบัติงานต่างๆกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆเนี่ยเรายังมีบางอย่างที่อยากจะให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยเรียนรู้ทางธุรกิจเรามากขึ้น
ค่ะ
คือนอกจากให้เขาเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วเนี่ยส่งไปอยู่ปั๊มแล้ว
อืม
นอกจากนั้นแล้วธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยยกตัวอย่างอย่างที่น้องเขายกตัวอย่างมา
อือฮึ
ไปดู Mobil One Center ของเรา ธุรกิจของเราที่เรามีอยู่ทั่วทั่วกรุงเทพและเรากำลังขยายไปทั่วประเทศไทย อีกอันหนึ่งก็คือในสถานีบริการของเราเนี่ยนอกจากที่จะมีที่เติมปั๊มปั๊มน้ำมันแล้ว เราก็ยังมีพันธมิตร
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็น B-Quick ไม่ว่าจะเป็น Tesco Lotus ไม่ว่าจะเป็น McDonald's ที่
อืม
ที่มีธุรกิจร่วมกับสถานีบริการของเราอันนี้คือพันธมิตรทางด้านธุรกิจของเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
ให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยมีโอกาสที่จะไปดูว่าธุรกิจมันเป็นอย่างนี้นะ คุณมีโอกาสสร้างธุรกิจได้มากมายขนาดไหน
ครับ
ถ้าคุณมีสถานีบริการน้ำมัน
อืม ครับ อีกหน่อยเราก็จะไม่ต้องไปปั๊มน้ำมัน
ค่ะทำไมคะ
เอาเราไปห้างแล้วก็เติมน้ำมัน
อ๋อ
เพราะว่าอะไรมีทั้งแมคโดนัลล์ใช่ไหมมี
ครับ ครับผม
เหมือนห้าง
ทั้ง
ครับ
มีทั้งเทสโก้มีทั้งอะไร
ค่ะ
นี่มันคือแนวโน้ม
บิ๊กวัน
เหมือนเรา
ทางการตลาดในอนาคต
เวลาแวะปั๊มสมัยนี้นึกว่าเดินห้าง
ครับ
ไปกินข้าวใช่ไหมไปทานอาหาร
<laughs> ว่ามี แหล่ง ครบ
ใช่
อีกหน่อยก็จะมีสวนสาธารณะอีกหน่อยก็จะ
วงจร ค่ะ
ใช่
มีที่ออกกำลังอะไรต่างๆกลายเป็นแค่แค่เป็นชุมชน
ใช่
ค่ะที่ที่
ครับ
เราจะไม่ไปปั๊มน้ำมันอีกแล้วเออ
ชอบก็คือ ค่ะที่ชอบนอกจากวิธีคิดที่มองถึงอนาคตการพัฒนาสังคมคุณภาพเนี่ยยังพูดถึงเรื่องวิธีคิดกับศีลธรรม จริยธรรมคุณธรรมด้วยยังไงคะ
ครับ ครับ คือบริษัทเราเนี่ยให้ความสำคัญตรงนี้มาก เรามีมาตรฐานด้านการดำเนินงานทางธุรกิจของเราที่พนักงานทุกคนจะต้องทำตาม เราก็ได้ถ่ายทอดวิธีการตรงนี้ให้กับนิสิตนักศึกษาเหล่านั้นด้วยในการทำงาน
อือฮึ อือฮึ
เพื่อให้นิสิตนักศึกษาเหล่านี้มีจริยธรรมในการทำงาน เวลาออกไปเวลาเขาไปทำงานแล้วเขาจะได้พร้อม
อืม
ด้วยจริยธรรมที่เขามีอยู่ที่เราให้เขาไป
อืมเพราะว่านักนักธุรกิจรุ่นใหม่ถ้าไม่มีจริยธรรมนี่จะอยู่ลำบาก
นะครับ ครับผม
ใช่ไหมครับเช่นสมมุติว่ามีสินค้าที่ไปทำลายสิ่งแวดล้อม
นะ
ผู้บริโภคอาจจะไม่ซื้อเลยอะไรทำนองนี้ใช่ไหม
อันนี้คือตัวอย่างอันหนึ่งใช่ครับใช่ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเอสโซก็ฝึกตั้งแต่เด็กๆอืม
ครับ
ก็เป็นเรื่องใหญ่ท
คือีเรื่องนี้เราต้องให้ความสำคัญ
เดียวนะไม่ใช่แค่ไป
ครับ
ฝึกงานสิบห้าวันแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยฉิกละ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
น้องๆหลายๆคนถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มาทำงานก็ได้วิธีคิดที่จะไปทำให้อย่างที่บอกว่าสร้างคนคุณภาพในสังคมจริง
ใช่ ถูกต้องถูก
อืม
ๆเดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกสักหนึ่งครั้งกลับ
ต้องครับ
ครับ
มาน้องๆหลายคนนะศึกษาที่ยังเรียนอยู่กำลังจะฝึกงาน
ครับ
นะคะอาจจะอยากรู้แล้วทำยังไงหรือเนี่ยจะได้งานแบบนี้ยังไงด้วยนะคะจะเข้าโครงการนี้ได้ยังไงเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคุยกันต่อนะคะ
จะได้มาเข้าโครงการนี้ได้ใช่ไหม อืมครับ
ค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายนะคะ
ครับ
น้องๆที่กำลังจะฝึกงานนะคะต้องฟังช่วงนี้ดีๆนะคะสำหรับโครงการ
ครับ
เอส โอ Challenge สร้างคนคุณภาพนะคะ
ใช่ ครับ
ว่าทำยังไงจะได้อยู่โครงการนี้จะได้ทำงานแบบนี้ด้วย
ใช่แต่ก่อนอื่นขอถามนิดนึง
<laughs> ค่ะ
ไปฝึกตั้งสิบสัปดาห์เนี่ย เปลี่ยนแปลงไหมชีวิตเปลี่ยนอะไรไหม ได้อะไรบ้าง
อ่าบอกบอกได้เลยว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแน่นอนครับเพราะว่าจากเดิมที่เราเรียนหนังสืออยู่เราจะมีความรู้สึกว่าอ๋อเราเรียนแต่ทฤษฎีมาแต่ว่าการที่เราได้เข้ามาในโครงการนี้หรือว่าโครงการฝึกงานเนี่ยเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่เป็นการมองภาพในมุมกว้างเพื่อจะได้เตรียมตัวเนี่ยเพื่อสำหรับเข้าสู่วัยชีวิตทำงานนะครับ
นะ อืม
ครับผม
นะเห็นบอกจบปั๊บนี่ได้งานเอสโซเลยเหรอ
อ่าด้วยด้วยความที่ว่า
ฟุกหรือเปล่า
<laughs> ครับ
อ่ะตอบนี่ฮะได้เลยใช่ไหมอย่างเงี้ย
ก็ก็ด้วยความที่ว่าอาจจะแสดงผลงานได้ค่อนข้างดีอะไรอย่างนี้ด้วยครับครับ
อืมนะก็เป็นโอกาสด้วยได้งานด้วยได้เรียนรู้ด้วยครับเปลี่ยนไหมครับ
ค่ะก็เปลี่ยนเหมือนกันแล้วก็บอกเลยว่าไม่ไม่เสียใจเลยค่ะที่เลือกเข้าโครงการนี้
ค่ะ
อืม
เป็นโครงการที่ดีจริงๆค่ะเพราะว่าอย่างที่พี่การพูดว่าการปฏิบัติจริงอ่ะมันสำคัญมากๆค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าเกิดไม่ได้เข้าโครงการนี้เราไม่ได้มาทำจริงอะค่ะเราก็จะไม่รู้เลยว่าชีวิตการทำงานจริงๆอะมันเป็นยังไง
ครับ
อืม
ซึ่งมันสำคัญนะคะบางทีเราจบใหม่ไปเราก็อาจจะรับไม่ได้แต่อันเนี้ยเรามีพื้นฐานมาก่อนแล้วค่ะซึ่งเป็นประโยชน์มาก
อืม นะ ครับ ครับโดยเฉพาะบัญชีอ่ะ
อืม
ๆค่ะ
ควรจะรู้เรื่องอื่นด้วย
ใช่
ค่ะ
นะ
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องในวิชาการอย่างเดียวค่ะ
ใช่ไม่งั้นก็จะมาสลึงสองสลึงห้าสิบตังค์เบิกได้ไม่ได้นะ
เรื่อง เรื่อง <laughs> ก็มีการทำงานเป็นทีมนะคะทีมเวิร์กนี่สำคัญ
ใช่ปะ เออต้อง ใช่ใช่
อืม
อย่างที่บอก
ใช่
พูด
อืม
การอยู่ในสังคมด้วย
พูดถึงเรื่องพูดถึงเรื่องบัญชีเนี่ยผมเคยคุยกับนักศึกษาท่านหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แกเรียนบัญชีมา
อืม
อืม
แล้วแกก็มีโอกาสมาฝึกงานที่สถานีบริการเป็นเด็กปั๊มเนี่ยอยู่ สามสี่ วัน
ครับ
พอแกจบโครงการนี้ออกไปแกบอกว่าหนูไม่ทำบัญชีแล้วหนูรู้แล้วว่าหนูต้องการอะไร
ทำไมคะ อ้าว
เนาะ
เพราะว่า
กลายเป็นว่ามารู้ตัวเองเอา
เวลาสามสี่วันที่แกอยู่สถานีบริการเนี่ยแกรู้จักตัวเองแล้วว่า
ตอนทำอยู่ที่โครงการเอส โอ Challenge ค่ะ
อืม
บัญชีไม่ใช่อาชีพของแก
ค่ะ
อาชีพของแกคือการตลาด
ครับ อืม
อ่านึกว่าแกบอกว่าอาชีพของแกต้องมาเติมน้ำมันเนื้อ
หนึ่ง ไม่จำเป็นครับคือแก
<laughs> แกจะได้จุดเปลี่ยนตรงนั้น
แกอยากทำด้านการตลาดละเพราะว่าแกมาดู
ค่ะ
สามสี่ วันเนี่ยแกฝึกนะแกรู้ว่าสิ่งที่แกชอบคืออะไร
อืม
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ผมว่าสำคัญมากอย่างน้อยอีกหนึ่งปีที่แกเข้าไป
อืม
อืม
เรียนเนี่ยแกจะเบนเข็มแกไปละพอจบมาแกจะทำงานในสิ่งที่แกชอบสิ่งที่แกรัก
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้สำคัญนะครับ
อืม
ครับแล้วก็กิจกรรมแบบนี้ก็มีความสำคัญนะครับเวลาที่เราไป สมัครเรียนต่อที่ต่างประเทศเนี่ยเขาโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
top สิบของโลกเนี่ยเขาไม่ได้มองแต่คะแนนอย่างเดียว
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
เขาจะมองกิจกรรมที่ ที่เราทำด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับในสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เอสโซก็ต้อง
ใช่ครับใช่
ก็น่าก็เป็นระดับโลกอยู่แล้วล่ะเพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าถ้าไม่ทำเนี่ยก็โอกาสเรียนต่อยากมาก
ครับ
เอสโซมอง
ในมหาวิทยาลัยดี
มองอย่างที่ลุงแจ่มบอกไหมคะว่า ไม่ใช่แค่ อี คิว เอ่อไม่ใช่แค่ ไอ คิว
ๆอืมอีคิวก็สำคัญ
อีคิวการวิธีคิดการปฏิบัติตนการทำงานเป็นทีมหรือว่าคุณธรรมอย่างที่เอสโซให้ความ
อืม
ถูกต้อง
สำคัญอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
ครับ อันนี้เรามองเรามองอยู่แล้วครับนี่คือสิ่งที่เรามองเลยเลย
ครับ อืม
ทำมาเป็นโปรแกรมนี้ออกมา
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้คุณสมบัติยังไงฮะถึงจะได้
คือต้องเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่ชั้นปีสาม
ไปฝึกบ้าง
ปี
อืม
ปีสาม
สามเท่านั้นเอง
ครับ
กำลังจะฝึกงาน
ครับแล้วก็กำลังจะฝึกงาน
คณะอะไร
แล้วก็ คณะอะไรก็ได้เราไม่จำกัด
อืม
อืม
นะครับ
ได้ทุกคณะนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมบัญชีเศรษฐศาสตร์มาได้หมด
ครับอืม
จากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ
ค่ะ
ครับ
เข้าไปในเว็บไซต์เลยครับ ดับเบิลยูดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดอท เอสโอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ค่ะ
ครับ
เข้าไปเลยในนั้นจะมีใบสมัครแต่ขอเตือนไว้นิดนึงนะครับใบสมัครจะกรอกยากหน่อยเพราะว่า
อืม
ทำไมคะ
เรามีเรามีขั้นตอนเยอะแยะ
อ๋อครับ
ให้เขียน essay ด้วย
ครับ
ให้เขียนบทความเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ให้เขียนบทความเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
เพื่อบอกตัวเองว่าตัวเอง
อ๋อนี่เหรออืม
เป็นอย่างไรอยากเป็นอย่างไรในการเข้ามาในโครงการนี้
อ๋อครับ ครับ
นะครับสำหรับปีนี้เนี่ยเราจะเปิดรับสมัครในเว็บไซต์จนกระทั่งถึงวันที่สิบสองคือวันศุกร์นี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นต้องรีบหน่อยนะครับ
อ๋อเหรออืม ครับ
และเราก็จะมีการนัดสอบสัมภาษณ์
อืม
ต้องสอบสัมภาษณ์นะครับ
ครับ
ไม่ใช่สมัครเสร็จมาได้เลย
ครับ
ต้องสอบสัมภาษณ์ประมาณปลายเดือน
ครับ
ตุลาคมนี้
ถ้าลูกๆไม่ได้ดูก็แม่ก็บอกลูกได้
แล้วก็จะมีการคัดเลือก ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมในรายการเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าอะไรฮะเข้าไปในเว็บแล้วถ้าไม่เข้าไม่มีเว็บเหรอฮะไปสมัครที่ไหน
เอ่อตอนนี้เราสมัครผ่านเว็บไซต์อย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
ใช่
ครับผม
อืมฮะ
ส่วนใหญ่ทุกครอบครัวต้องมีต้องมีเว็บไซต์หมดแล้วครับเข้าอินเทอร์เน็ตเข้าเว็บไซต์ได้หมด
ครับ ครับอืม
อันนี้ ครับ
จะแนะนำอะไรไหมฮะถ้าคนอยากสมัครจะบอก
บอกให้น้องๆรีบสมัครนะคะเพราะว่าบอกได้เลยว่าเป็นโครงการที่ได้รับประสบการณ์เรียกว่าครบเครื่องค่ะ
อืม
อืม
จริงๆค่ะ
ครับ ทำไงจะได้ล่ะฮะทำไงถึงจะได้ได้รับเลือกล่ะ
เอ่อ
ผมสมัครอะสมัครได้แต่ทำไงจะเลือกผมไปสัมไปเรียนด้วยล่ะแบบน้องเขาเงี้ย
เขาต้องพร้อมนะ คือคือนิสิตนักศึกษาเหล่านั้นต้องพร้อม
ค่ะ
พร้อมที่มาฝึกงานกับเราไม่ใช่มาฝึกงานตามทฤษฎี
ยัง อืม
พร้อมที่มาเปิดกว้างเปิดใจตัวเองนะถูกต้อง
พร้อมลุยป่ะคะ <laughs> พร้อมลุย
ครับ
นอกจากลุยแล้วต้องเปิดใจตัวเองให้กว้างขึ้นที่จะรับสิ่งต่างๆที่บริษัทจะให้
อืม
รับเสร็จแล้วนำไปวิเคราะห์ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยชอบไม่ชอบอย่างไรแต่ในขณะที่ร่วมกันเนี่ยต้องทำงานเป็นกลุ่มเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม อืม
ต้องมีใจทำงานเป็นกลุ่มก่อน
เพราะว่าจะได้ทำอย่างสิ่งที่ไม่ได้คิด
ถูกต้อง
ใช่ไหมอย่างน้องกวางเข้าไปเป็นไงฮะ
ไม่คาดฝัน
เด็กปั๊มค่ะ
ตอนที่ถูกสั่งให้ ไป ล้างส้วมห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันได้อย่างเงี้ยรู้สึกไงฮะตอนนั้น
อ่า
ก็เอาตรงๆก็
เอาตรงๆเลย
ยังคิดว่า
โอ้โหมาสมัครงานตั้งใหญ่โตนะ
ห้อง เคยแต่ล้างห้องน้ำในบ้านตัวเองไม่เคยต้องไปล้างห้องน้ำสาธารณะก็เลยแอบช็อกนิดนึง
อ่า
เออ
แต่ว่ายังไงได้ทำแล้วมันก็ มีประโยชน์อะค่ะไม่ใช่เขาสั่งมาล้างห้องน้ำเฉยๆเลย
อืม
การทำปั๊มอะค่ะทำให้เราได้รับประโยชน์ตรงนั้นด้วย
อืมจะ
อืม
งานเรื่องของงานบริการด้วยก็ตามใช่เข้าใจในบทบาทของ
เข้าใจ เข้าใจในในสิ่งที่ต้องทำใช่ไหม
ถูกต้อง
พนักงานบริการนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืมฮะ
ใช่
อ่ะ น้องกันบ้าง
น้องกันนะครับ
นี่ บรรลุเป้าหมายเลยนะคะ ฝึกงานได้ทั้งวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วก็ได้งานทำที่มั่นคงด้วย
อืม ได้เป็นอัจฉริยะด้วยอืม อ่ะ
ครับผม
เปลี่ยนยังไงฮะ
ก็ โครงการนี้ก็อยากจะให้น้องๆที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยก็รีบสมัครเลยเพราะว่าโอกาสที่จะได้ทำงานที่ครบเครื่องขนาดเนี้ยไม่ไม่ได้มีมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นโครงการเนี้ยจะเป็นการตอบโจทย์ได้อย่างดีครับ
ครับ
อืม
เป็น reference ไปศึกษาต่อต่างประเทศได้
อย่างดีเลยครับ
สมัครงานในเอ้ยไม่ใช่สมัครงานสมัครเรียนต่อในมหาวิทยาลัยระดับโลกได้นะ
ครับ ผมว่านอกจากสมัครเรียนก็เป็น
reference จากเอสโซเนี่ย
reference ในการสมัครงานได้เพราะว่าผ่านผ่านงานมาหลายรูปแบบในสิ่งที่
ครับ อืม
เราไม่คาดคิดแต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เราให้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับนิสิตนักศึกษาเหล่านั้นมากในอนาคต
ครับ อืม
ครับผม
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ
เสียดายนะดูท่าทาง
ทำไมนะคะ
คุณนยาเสียดาย
เสียดายถ้าย้อนเวลากลับไปอีกสัก ไม่ถึงสิบปี
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทั้งสามท่านนะคะวันนี้มาพูดคุยถึงโครงการดีๆ เอส โอ Challenge สร้างคนคุณภาพ แล้วก็หวังว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเปิดโอกาสให้
ครับ
น้องๆนักศึกษาด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่าน ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับคุณวิทูลครับสวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการลุงแจ่มออนแอร์แล้วนะคะ พบกันใหม่เวลาเดิมเวลาดีบ่ายโมงถึงบ่ายสองทางช่อง KOM CHAD LUEK TV ระวังภัยค่ะ วันนี้เราทั้งห้าคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ